เรามารับชมกันค่ะว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภ ประจำเดือนธันวาคมพ.ศ. 2565 นี้ การเงินของท่านเป็นอย่างไรค่ะเดี๋ยวแม่หมอเบยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมา3ใบนะคะ เลือกไพ่ออกมาครบแล้ว โอ้โหไพ่สวยทั้ง3ใบเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม ไพ่ใบนี้นะคะคือความไม่เที่ยง ตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภเองตัวท่านเองต้องมีความเชื่อนะว่าตัวท่านเองสามารถที่มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยได้ นะคะมีความเชื่อมีความรักในด้านของความมั่งคั่งความร่ำรวยท่านต้อง เปิดจิตเปิดใจให้รักความมั่งคั่งความร่ำรวยและอนุญาตให้ตัวของท่านเนี่ย บอกตัวเองเลยว่าตัวท่านสามารถเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยได้นะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภต่อมานะคะเป็นความโชคดีของท่านในขณะเดียวกันตัวท่านเองก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทุกวงการเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานและองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะเขาเข้ามาให้การผลักดันให้การอุปถัมภ์ค้ำชูตัวท่านค่ะ พระแม่ธรณีนะคะตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภเองมีความมั่นคงแบบยาวนานเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าตลอดเดือนธันวาคมพ.ศ. 2565 นี้การเงินการทองของท่านไม่ขาดมืออย่างแน่นอนค่ะ กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับแม่หมอเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้แม่หมอเบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภ ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือนประจำเดือนธันวาคมพ.ศ. 2565 ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มรับคำพยากรณ์กันเลยนะคะท่านผู้ชม โอมอัคคีพาหูบุพผังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจาชมามิหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้เนี่ยก็จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอเบยิปซีคลายใจขออนุญาตนะคะเลือกไพ่ออกมาจำนวนทั้งสิ้น12 ใบแทนตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะ ว่าไพ่พรหมญาณชุดนี้นะคะ ตัวท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกเนี่ยผู้ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยนะคะ ตัวท่านอาจารย์ได้ใช้ในด้านของสรรพวิชา ความรู้ความสามารถของตัวท่านอาจารย์นะคะ เป็นระยะเวลาจำนวนทั้งสิ้นถึง7ปีเต็มในการสรรสร้างไพ่ชุดนี้ออกมา และไพ่ชุดนี้ก็มีความแม่นยำชัดเจนเนี่ยนะคะโด่งดังไปทั่วโลกเลยทีเดียวท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภ ในเดือนธันวาคมนี้ ดวงของท่านเป็นอย่างไรนะคะ เลือกไพ่ออกมาครบแล้ว โอ้โห ราชาโชค ดวงดีมากๆเลยท่านผู้ชมใบแรกนี่ก็ราชาโชคแล้วนะคะ ดูสิ เรียบร้อยค่ะเปิดไพ่เรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมคะดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ใบแรก ได้ องค์พระพิฆเนศนะคะราชาโชคไพ่ใบนี้เขาบอกว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภตลอดเดือนธันวาคมพ.ศ. 2565 นี้ตัวท่านหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองเลยทีเดียวค่ะเหมือนกับที่บ้านของท่านเนี่ยนะคะมีองค์เทพไมดัสอยู่ที่บ้านเลยทีเดียวนะคะ องค์เทพไมดัสก็คือเทพเจ้าทางกรีกค่ะองค์เทพองค์นี้นะคะเวลาเขาหยิบจับสิ่งใดก็ตามเนี่ยสิ่งนั้นจะกลายเป็นทองคำในทันทีเมื่อตัวเขาได้ไปจับและได้สัมผัสกับสิ่งนั้นนะคะ บ่งบอกว่าตลอดเดือนธันวาคมนี้ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภ มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะมีความร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นหยิบจับสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ และตัวท่านเองก็ในเมื่อดวงดีอย่างนี้อยู่แล้วท่านที่เกิดราศีพฤษภท่านต้องหมั่นคอยสร้างบุญคอยสร้างกุศลไว้อยู่เสมอนะคะและจะต้องคอยดูแลในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีด้วยน้ำขึ้นให้รีบตักค่ะนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารับชมไพ่ที่เกี่ยวข้องกับในด้านการเงินโดยตรงดีกว่า ไพ่ใบที่2ได้องค์เทพพฤหัสบดีค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าการเงินการทองของท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะการเงินการทองไม่ขาดมือเห็นไหมคะหยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยตัวท่านเองสามารถบริหารการเงินได้ถูกต้องตามหลักการบัญชีนะคะและสำหรับในด้านของภาษีตัวท่านเองก็สามารถบริหารเรื่องของภาษีได้อย่างถูกต้องตามหลักประมวลรัษฎากรเลยทีเดียวเห็นไหมคะ และไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านเองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ และ หน่วยงานและองค์กรสถาบันการเงินต่างๆค่ะโอ้โห ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีพฤษภด้วยนะคะดวงชะตาของท่านเนี่ยดีเลิศมากๆเลยทีเดียวค่ะต่อมานะคะท่านผู้ชมใบนี้คือพระรามกับนางสีดาเห็นไหมคะท่านผู้ชมคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ย ตลอดเดือนธันวาคมพ.ศ. 2565 นี้ตัวท่านเองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่จากญาติพี่น้องจากเพื่อนสนิทนะคะและจากคู่ชีวิตของท่านด้วยดูตามภาพนะคะโหสวยงามมากๆเลยทีเดียวท่านที่เกิดราศีพฤษภ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเป็นตัวของตัวเองของท่านด้วยนะคะบ่งบอกว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความมั่นคงของจิตใจที่ดีนะคะท่านผู้ชมและตัวท่านเองก็สามารถช่วยบริหารจัดการดำเนินการดำเนินงานด้านต่างๆให้กับญาติพี่น้องของตัวท่านได้ดีด้วยนะคะต่อมาค่ะ ท้าววิรูปักษ์ โอ้โห ไพ่ใบนี้ก็จะอยู่ในตำแหน่งเพื่อนฝูงนะคะ บุคคลต่างๆในวงสังคมการปฏิสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆในวงสังคม ระหว่างตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภกับทุกๆคนนะคะ ได้รับการ ช่วยเหลือเกื้อกูลได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยเป็นอย่างดีค่ะนะคะแต่อาจจะมีบางท่านเท่านั้นที่ความคิดเห็นอาจจะเป็นไปในคนละแนวทางคนละทิศคนละทางเป็นบางวะเป็นสำวันบางคนเท่านั้นนะคะแต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะเห็นไหมโอ้โห ดีเลิศมากๆเลยทีเดียวนะคะไพ่ในวันนี้ต่อมาได้ไพ่พระเพลิง สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วแล้วมีลูกแล้วนะคะมีบุตรนะคะไพ่บอกว่าลูกหลานบุตรของท่านอาจจะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างจะสูงหน่อยในช่วงเดือนธันวาคมนี้ดังนั้นท่านที่เกิดราศีพฤษภจะต้องมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่นะคะบุตรธิดาบุตรหญิงบุตรชายลูกหลานของท่านเนี่ยให้มากเป็นพิเศษค่ะนะให้ความเข้าอกเข้าใจให้ความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยให้มากเป็นพิเศษตลอดเดือนธันวาคมนี้นะคะให้ลดในเรื่องของความวู่วามความใจร้อนอารมณ์ที่ปรวนแปรนะคะให้คอยควบคุมดูแลจิตดูแลใจให้มากๆเป็นพิเศษนะคะท่านผู้ชม ต่อมานะคะส่วนสำหรับไพ่ใบนี้คือไพ่พระพายไพ่พระพายเนี่ยจะอยู่ไพ่พระพายนี่นะคะเขาจะอยู่ในตำแหน่งของความท้าทายของการดำเนินชีวิต ดังนั้นท่านที่เกิดราศีพฤษภคะตัวท่านเองจะต้องมีในด้านของความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยให้มากๆนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะ และตัวท่านเองก็ห้ามวู่วามห้ามใจร้อนทำเรื่องใดๆก็ตามไม่ควรจะผลีผลามนะคะ ไม่ควรจะบูมบามต้องมีในด้านของการเตรียมการมีการวางแผนนะรักสิทธิ์รักษาจิตรักษาใจของตัวท่านเนี่ยให้เป็นปกติ ทำสิ่งใดก็ตามให้มีจิตที่เป็นไงคะมีความมุ่งมั่นนะคะโฟกัสไปในเรื่องราวนั้นๆอยู่ตลอดเวลานะคะให้โฟกัสให้มีจิตเนี่ยอยู่กับในเรื่องนั้นๆอยู่ตลอดเวลาค่ะไม่ลังเลไม่โลเรไม่สงสัยนะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภ ต่อมาค่ะ ได้ไพ่เทพพระพุทธ องค์เทพพระพุทธนี่นะคะท่านผู้ชมเขาบอกว่าความรักของท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีเลยตลอดเดือนธันวาคมนี้นะคะ และในช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะซึ่งตัวเป็นจังหวะดีและเป็นโอกาสดีที่ท่านที่เกิดราศีพฤษภจะได้พาคู่ของท่านเนี่ยไปท่องเที่ยวนะคะไปเที่ยว ภูเขานะไปเที่ยวสถานที่แปลกๆใหม่ๆนะคะเป็นการกระชับ ความสัมพันธ์กระชับความรักนะคะหรืออาจจะรำลึกถึง ในด้านของการดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ในครั้งแรกก็เปลี่ยนเป็นบรรยากาศไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ก็ได้นะคะท่านผู้ชมคู่ครองของท่านน่ารักมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะเห็นไหมคะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียว และไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกว่าสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ การแสดงออกในเรื่องของความรัก ตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภ ต้องมีการแสดงออกในเรื่องของความรักให้ชัดเจนค่ะนะคะต้องมีการแสดงออกในเรื่องของความรักเนี่ยให้ชัดเจนมากๆยิ่งขึ้นสำหรับท่านที่ยังไม่มีแฟนนะคะ ต้องนำตัวเองเนี่ยออกมาจาก comfort zone นะคะนำตัวเองเข้าไปท่องในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube Instagram นำตัวเองออกมาจาก comfort zone และมีในด้านของความมั่นใจมีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยให้มากๆนะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภ และสำหรับท่านที่มีลูกน้องบริวาร อยู่ในหน่วยงานและองค์กรในกรณีที่ท่านเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเป็นหัวหน้างานนะคะ ปฏิสัมพันธ์รวมทั้งในด้านของการสื่อสารติดต่อสื่อสารเนี่ย ต้องมีความชัดเจนให้มากๆนะคะมีความเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยให้เยอะๆค่ะท่านที่เกิดราศีพฤษภแต่โดยรวมแล้วอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันดีมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมได้พระนางเบญจกัลยาณีโอ้โหไพ่ใบนี้สวยงามมาก ท่านผู้ชมคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าสุขภาพพลานามัยของท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยหากตัวท่านใดที่รู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้เนี่ย มีความอึดอัดหรือว่าในเรื่องของระบบย่อยระบบภายในนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของระบบการย่อยของอาหารอาจจะมี ไม่รู้สึกไม่แฮปปี้นะคะรู้สึกแบบท้องอืดท้องเฟ้อนะคะช่วงนี้ท่านที่เกิดราศีพฤษภจะต้องเน้นการรับประทานผักและผลไม้เนี่ยให้มากๆนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เป็นเวลาซึ่งช่วงการนอนหลับพักผ่อนที่ดีที่สุดคือช่วงเวลา 4 ทุ่มถึงตี 1นะคะท่านผู้ชมดังนั้นท่านที่เกิดราศีพฤษภต้องเป็นไงคะรีบนอนนะคะรีบเข้านอนตั้งแต่ 4 ทุ่มก่อนตี 1ยังไงท่านต้องรีบนอนเพราะช่วงนี้ร่างกายของเราจะสามารถ ซ่อมแซมแล้วก็ทำงานได้ดีที่สุดค่ะนะคะให้มีความระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของระบบย่อยท้องอืดท้องเฟ้อเรอเปรี้ยวนะคะท่านผู้ชมให้ระมัดระวังในเรื่องของน้ำหนักนะคะที่เกินปกตินะคะท่านผู้ชมเรื่องอื่นๆปลอดภัยค่ะอุบัติเหตุไม่มีล้มหมอนนอนเสื่อเรื่องอื่นไม่มีนะคะแต่ว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวในเรื่องของระบบย่อยของอาหารค่ะนะคะต่อมาค่ะได้พญาครุฑกับนางกากี ไพ่ใบนี้นะคะท่านผู้ชมบ่งบอกว่า ตัวของท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยหากตัวท่านเองมีในด้านของการบริหารจัดการดูแลในเรื่องของหิ้งพระหิ้งเจ้าให้ดีนะคะไม่ให้มีฝุ่นนะคะเวลาทุกๆวันพระเนี่ยเราจะขึ้นดอกไม้สด ดอกไม้สดนั้นเราก็ไม่ควรจะถวายเนี่ยหรือตั้งไว้บนหิ้งเนี่ยนานจนพระชนพระนะคะหรือเป็นสัปดาห์เป็นเดือนบางบ้านเนี่ยขึ้นหิ้งไว้เป็นเดือนเลยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดอกไม้เขาจะเน่านะแล้วก็จะส่งกลิ่นเนี่ยเหม็นดังนั้นท่านผู้ชมต้องเปลี่ยนตั้งไว้สัก3วันก็พอค่ะแล้วเปลี่ยนดอกไม้ใหม่นะคะหรืออาจจะ ทำความสะอาดล้างจัดการให้เรียบร้อยตั้งจัดการเอาไว้รอการที่จะนำดอกไม้สดมาใส่ใหม่อีกครั้งในวันพระหน้าหรือรอบหน้านะคะควรจะตั้งดอกไม้สดเอาไว้เนี่ยไม่ควรจะเกิน3วันนะคะเป็นการดีที่สุดค่ะนะคะและต้องคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ในด้านของฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของท่านเนี่ยให้เหมาะสมค่ะสิ่งใดที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะคะเกิดวางไม่เรียบร้อยเกะกะเนี่ยนะคะให้เก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องสิค่ะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าข้าวของที่เราเนี่ยวางเกะกะเหล่านั้น กีดขวางการเดินทางของเงินนะคะทำให้เงินเข้าบ้านยากนะคะท่านผู้ชมเนี่ยไปดูแลค่ะและไพ่ยังบ่งบอกว่าที่อยู่อาศัยของท่านเนี่ยดีมากนะมีนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคอยคุ้มครองผู้ที่พักอาศัยอยู่ที่นี่นะคะที่บ้านแห่งนี้ที่ตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยพักอาศัยอยู่ค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมเราก็จะมาดูไพ่ พระพรหมฤาษีนะคะขออภัยนะคะวันนี้แม่หมอเบยิปซีคลายใจไม่ได้ใส่แว่นนะคะไพ่พระพรหมฤาษีเนี่ยบ่งบอกว่าในด้านของหน้าที่การงานของท่านที่เกิดราศีพฤษภตัวท่านเองจะต้องคอยหมั่นในด้านของการศึกษาหาความรู้เพิ่มทักษะเพิ่มกิมมิคเพิ่มความรู้เนี่ยให้กับตัวเองอยู่ทุกๆวันนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะความทุกวินาทีทุกนาทีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาท่านผู้ชมดังนั้นท่านที่เกิดราศีพฤษภต้องมีในด้านของการหมั่นเพิ่มเติมหาวิชาเพิ่มเติมกิมมิคเพิ่มเติมทักษะเพิ่มเติมความรู้นะคะนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆเนี่ยยิ่งในเรื่องที่ตัวท่านเองมีความสนอกสนใจเนี่ยยิ่งเป็นการดีนะคะ เพราะว่าผู้ที่เขาดำเนินการเรื่องราวต่างๆแล้วเขาประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ย และตัวเรานำตัวเราเข้าไปใกล้ชิดกับบุคคลท่านนั้นนะคะเป็นการย่นย่อเป็นทางลัดนะคะทำให้ตัวเราไม่เสียเวลาสามารถนำวิชาความรู้ที่เราไปใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์โคชชิ่งนะคะนำความรอบรู้ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาปรับใช้ได้นะคะเป็นการย่นย่อระยะเวลาด้วยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม ต้องหมั่นคอยศึกษาค้นคว้าหาความรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะท่านที่เกิดราศีพฤษภต่อมานะคะโอ้โห ได้ไพ่พระอินทร์ค่ะท่านผู้ชมตัวท่านเองมีโชคลาภด้วยนะคะ อยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ตัวท่านเองสามารถที่จะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะนะคะเห็นไหมดีเลิศเลยและยิ่งตัวท่านใดที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานและองค์กรในเดือนธันวาคมนี้ตัวท่านเองอาจได้รับฟังข่าวดีตัวท่านอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนหรือได้โบนัสนะคะที่เร็วกว่า คนอื่นๆนะคะเห็นไหมได้ไพ่พระอินทร์ด้วยเรียกว่าดีมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะบางท่านก็บอกว่า โชคลาภเนี่ยมีเฉพาะหวยรวยโปไม่ใช่นะคะโชคลาภเนี่ยเรามีได้หลายอย่างเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมแม้แต่บางครั้งเนี่ยเราเดินอยู่ในตัวอาคารแล้วเราต้องการที่จะขึ้นลิฟต์นะคะและลิฟต์ลงมาพอดีเลยเนี่ยนะคะโดยที่เราไม่ต้องยืนรอสิ่งนั้นเราก็ถือว่าเป็นความโชคดีเป็นโชคลาภของเรานะคะ ให้เราเนี่ยมันเก็บสะสมความโชคดีเอาไว้เยอะๆนะคะท่านผู้ชมนะคะต่อมาค่ะ ไพ่พญาพาลีใช่ไหมคะจับปูทศกัณฐ์นะคะไพ่ใบนี้เขาบอกว่าตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยนะคะตัวท่านเองเนี่ยใจนะคะต้องการจะสรรสร้างลงมือทำสิ่งใดก็ตามให้ลงมือทำในทันทีค่ะอย่ารีรออย่ารังเลอย่าสงสัยหรือบางท่านอาจจะมีความรู้สึกแบบติดติดขัดขัดหรือรู้สึกว่าทำสิ่งใดแล้วแบบมันไปไม่ได้มันทำไม่ได้หรือไม่ลงมือทำเสียทีอะไรแบบนี้นะคะท่านต้องแก้แบบนี้นะคะท่านผู้ชมท่านต้องหาสมุดมาสักหนึ่งเล่มค่ะนะคะหาสมุดบันทึกมาสักหนึ่งเล่มแล้วตัวท่านเองเนี่ยบอกกับตัวเองเลยและตัดสินใจไปเลยว่าตัวท่านเองต้องการสรรสร้างและลงมือทำสิ่งนี้เนี่ยให้ประสบความสำเร็จนะคะอันดับแรกเลยคือการตัดสินใจค่ะตัดสินใจให้เฉียบขาดว่าฉันเนี่ยโอเคถึงระยะเวลาและถึงชั่วโมงนี้และ ถึงขณะนี้และฉันจะต้องทำสิ่งนี้แล้วให้ประสบความสำเร็จ ท่านผู้ชมเขียนรายละเอียดลงไปเลยนะคะในเรื่องราวที่ตัวท่านเองต้องการลงมือทำอันนี้คือเป้าหมายของท่าน หลังจากนั้นนะคะตัวท่านเองจะต้องมีในด้านของแรงปรารถนาค่ะเขาเรียกว่าความต้องการแรงปรารถนาอันแรงกล้าค่ะที่เราต้องการสรรสร้างและลงมือทำสิ่งนี้ให้ประสบความสำเร็จให้จงได้เราต้องมีแรงปรารถนาอันยิ่งใหญ่นะคะท่านผู้ชม ลำดับต่อมาตัวท่านผู้ชมเองก็จะต้องมีความเป็นตัวของตัวเองค่ะและมีในด้านของ inner นะคะใส่ inner ลงไปค่ะแล้วก็บอกกับตัวเองเลยว่า ฉันทำได้ฉันสามารถทำได้นะคะ I can do it นะคะ The show must go on ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องสร้างสิ่งนี้ทำสิ่งนี้เนี่ยให้ประสบความสำเร็จ และตัวท่านผู้ชมเองก็เริ่มวางแผนเลยค่ะว่าท่านจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นให้สำเร็จได้ภายใน1เดือน2เดือน3เดือนครึ่งปีหรือ1ปีนะคะท่านผู้ชมซึ่งแม็กซิมัมก็ไม่ควรจะเกิน1ปีนะคะ และหลังจากนั้นตัวท่านผู้ชมเองห้ามลังเลห้ามสงสัย นะคะห้ามลังเลห้ามสงสัย นะคะและห้ามใจร้อนด้วยห้ามใจร้อนด้วยนะคะ ห้ามลังเลห้ามสงสัยห้ามใจร้อนค่อยๆดำเนิน การไปเรื่อยๆค่ะตามสเต็ปนะคะที่ตัวท่านได้วางแผนเอาไว้นะคะท่านผู้ชมหากตัวท่านรู้สึกว่าเรื่องนั้นๆเนี่ยยังมีความเข้าอกเข้าใจ หรือต้องการมีความเข้าใจมากขึ้นให้นำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ นำตัวเองเข้าไปศึกษาเรียนรู้ไปเก็บเกี่ยวความรอบรู้จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะเป็นโค้ชเป็นอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตัวท่านรักและเคารพนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยตัวท่านจะต้องมีในด้านของการประเมินผลค่ะดูนะคะคอยดูคอยเปิดสมุดบันทึกที่ตัวท่านได้จดเอาไว้ตั้งแต่วันแรกเลยคอยดูเขาค่ะและคอยประเมินผลค่ะว่าได้ดำเนินการไปถึงระดับไหนแล้วขั้นตอนไหนแล้วนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านทำไมคะห้ามลังเลห้ามสงสัยด้วยนะคะทำอย่างเต็มที่ทำอย่างมั่นใจทำด้วยความมีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยให้มากๆค่ะท่านผู้ชม และเมื่อตัวท่านได้ลงมือสรรสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยจนประสบความสำเร็จแล้วท่านมีหน้าที่นะคะที่จะสร้างเรื่องนี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวท่าน และเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นๆค่ะ นะคะแบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปยังทุกๆคนในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะ สิ่งที่ตอบกลับมาเดี๋ยวแม่หมอขอบอกเลยค่ะสิ่งที่จะตอบกลับมายังตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะคือความภาคภูมิใจนะคะและตัวท่านเองอาจได้กัลยาณมิตรที่น่ารักด้วยและอาจจะเป็นรายได้ที่มั่งคั่งมหาศาลกลับมายังท่านด้วยนะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ นี่แหละค่ะให้ท่านลองดำเนินการแบบนี้ดูหรือตัวท่านอาจจะมีไอเดียที่เลิศเรอกว่านี้นะคะที่เลอค่ากว่านี้ก็สามารถนะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภอย่าเป็นอย่างนี้นะคะเหมือนกับจะทำแล้วก็ ไปไม่ได้สักทีเหมือนมีใครมาฉุดมารั้ง และสำหรับคำพูดที่ดับฝันคำพูดที่ไม่ให้กำลังอกกำลังใจ ตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภตัดไปได้เลยนะคะทำ ฟังมาก็เขาเรียกว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปเลยนะคะคำพูดดับฝันเป็นคำพูดที่จะทำให้สิ่งที่ตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภกำลังจะดำเนินการหรือลงมือทำเนี่ยหยุดกึกนะคะดังนั้นเนี่ยหูซ้ายทะลุหูขวาไปเลยค่ะท่านผู้ชมเอาละค่ะแม่หมอเบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคมพ.ศ. 2565 จบลงแล้วนะคะ แม่หมอเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของแม่หมอเบยิปซีคลายใจค่ะเข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามและกดขอบคุณให้กับแม่หมอเบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนีชาวอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์ฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ก่อนจากกันแม่หมอเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับแม่หมอเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ